อันเด้ นั่นตัวพีได้นี่นกเจ้าช่วงนี้มันเริ่มมันเด้หักสิบ่มันเท่านกเจ้าพาน มันดีได้ทุกคนเลย ลบปีกก่อน บินออกมาอีกแล้วบินออกมาอีกแล้ว นี่ดิ มันกำลังมาทางตะวันตก สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเข้าสู่ช่อง Pheng Banna คือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิไปนา เสียเอาควายมาไว้นะพอยามมันหลุดมันขาดกินข้าวนะสิไปจอบบางงัวคือมือนั่นแหละ สองมือผ่านไปพี่น้อง เฮาว่าแห้วเฮาทำงานแล้วถึกแล้วฮะ รักเก่าอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ในเพชรตะไคร้ดุกเจ้าดุกเจ้า อันนี้ เฮาเสียมาคุยอันนี้แล้วนี่ คุยแม่อันนี้แหละเมื่อไหวนะ เพราะว่ายังมันหลุดมันขาดนะ บ่ซั่นเฮาก็สิย้ายไปตอกเท่านั้นแหละ ถ้ามันหลุดมันขาดมาเนี่ยมันกินข้าวนี่มันก็จะอันนั้นเลย มันจะเสียนะเพราะว่าช่วงนี้ ข้าวมันออกห่วงไปเลยนะ โอ้หลังเก่าเฮา เอาแนมมาเห็นคันกง ปลาเนี่ยก็เริ่มเข้าน้องเลยนะเพราะว่า น้ำในไหนาก็เริ่มบกลงบกลงเลย สิไปจับมันง่วว่ะเพอเมื่อวานนี่นะ ไปเอาข้าวจุดค่ำนะบ่มีใครไปเอาข้าวนะ จนได้ไปเอาข้าวกับพี่อ้ายนะ ต่างคนต่างว่าสิปะ เราเฮาเฮาก็คิดว่าเราน่ะสิมาแต่เว้นแล้วก็สิคิดว่าเฮาสิไปเอาข้าวนะ บ่ฮ้องพี่น้องบ่ฮ้อง เฮ้ย เอาอีกแล้วหลังเก่านี่ ซึมาโศกหมานแท้นี่ เออสิย้ายควายมาในนี่แล้วนี่ มาตอกไว้ในนี่แล้ว <coughs> ตัวนี้นกเจ้าเพิ่นหลงเพิ่นลืมแหละตัวนี้ ถืออีกแล้ว บ่ฮ้องตัวนี้เฉพาะเอาแน่มาน่ะลังกูกง ลังสองลังลังอันนี้เขายังบ่ได้มาถ่ายเสือกอยู่ได้นี่ลังนี่ ลังตัวมันสื่อนี่ลังนั่นน่ะลั่นเลยลั่นแต่เช้าผมยังบ่ได้ เกาะไว้ อันเด้ นั่น มาแล้ว นกเจ้าตัวนี้นกเจ้า โอ้แห้วมาล้างมือนั่นเลยนี่ เดี๋ยวเอาก่อนพี่น้อง ใกล้หลายบ่ได้นะ ติดเหลือง เดี๋ยวเอาก่อน ตัวงามอยู่ได้ ดิ รอบนี้ติดกับตัวแข็งเลยผม มานมานมานตัวพี่ได้นี่นกเจ้าช่วงนี้มันเริ่มมันเด้หากสิบ่มันเท่านกเจ้าพานเฮาห่างเรียบร้อยทุกคนคันมันนี่มันเหี่ยวนะมันเริ่มโกงลงโกงลงถ้าเฮาเอาคันชันนี่สปริงมันก็สิบ่ดีนะเพราะมันโกงลงโกงลงเลยเด้เด้เด้ <coughs> มันเป็นสามแง่มเลยนี่ต้องเอาเห็ดใหม่นี่เด้เสือกมันนี่เขาก็เอาลงไปนี่เป็นบ่วงมันบ่เหยียบแง่มหนึ่งกับแง่มหนึ่งนะถมเอาขี้ดินถมเสือกแคมเสือกไว้หน่อยนึงนี่วันเดยันมันอันพูขึ้นนะเสือกมันหมักพูนะทุกคนอืมมาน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 นี่ตัวพี่เติบได้นี่นกเจ้าอันนี้มือเขาได้นะมือนั่นน่ะนกเจ้าพานอันนี้นกเจ้าป่านกเจ้าป่านกเจ้าดงโอเคสนี่เดี๋ยวเขาโทรบอกพ่อเขาก่อนไปย้ายครัวแล้วก็เมื่อเที่ยงแล้วก็โทรบอกพ่อแล้วเขาก็สิย่างไปหน้านั่นอีกไปเบิ่งงัวแหละทุกคน <laughs> มาอีกแล้วมันนี่มาสองห่างไปมือหนึ่งสองมือนะทุกคนนะติดตับอีกมันนี่กะเมื่อกี้นี้มันก็ลงอีกนะมองทางอันทางลีเขานะน้ำไหลนะทางน้ำไหลนะบนใส่ลีแล้วโอเคเมื่อกี้นี่มันก็ลงในทางอันหลีนี่แหละหลีน้อยเขานี่แหละขุดลืมไว้ทุกคนเลยปลามันจากบืนหลัดทั้งพี่นะแต่ว่าขาฝนตกในช่องมือมันบ่บืนนี่แต่ว่างูนี่ร้ายผมงูแต่แหนะมันมาหลัดกินปลาบืนเน่าเบื่อถึงแหเขานี่จะงูแต่แหช่องลืมปานบ่มาทอเลยในนาหลีนี่แต่ละมือนะมาเด้หลังหนึ่งของพ่อเฮานะหลังนี้น้ำมันลายก็เลยบ่ได้ห่างถ้าน้ำมันบกลงจักหน่อยนะนกมันเสียได้เด้มันย่านนกเขาอันนี้ มันบกคันเฉยเลย มันย่านทุกคน ปินข้างนี้เฉยเลย โอ้มันย่านมันย่าน อะไร คือบอกมา โทรหาแม่นะบัดนี้ สิไปเลยนะ ติดอันนี้กะ อย่าเฮ็ดเวียกนะ สองเท่า เหรอ ขอโทษมาขอโทษ แต่กินอยู่บนนกนี่
ไม่กินแล้ว
ออกมา
ยังเคย
ออกมาเอาเด้อ
ถือเขาเขาโตบ่ถือ
อันบนเก่าเขาแหละตัวเก่าให้เก่าเขาแหละ
เออ
ออกมาเอาเด้อ
เจ้าบ่
เออ เอาสิไปหน้าเลยออกมาเอาเด้อ
เธอชีเมียนได้ใช้
เอาสิไปในของในเทียงนี่แหละ
เออเออ
ฮะ
ได้สิเป้าดอกได้สิเป้าดอก
พี่เป็นพี่ทุกคน ถ้ารุดมือไปได้แล้วด้วยนี่ยังแล้วจ้อยได้ยังไม่ได้ นั่นลกปีกมาเนี่ย มัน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  มันดีได้ทุกคนเลย ลกปีกก่อน เดี๋ยวใส่ของนี่ไว้ทุกคน อัดไว้ เดี๋ยวเขาสิเอาอัน ตัวนี้นี่ล็อกไว้ อย่ามันดิ้นมันดองนะเอานี่คัดไว้นี่ เดี๋ยวจะไปหางัว ฮะ หอยไว้ใช้นี่ทุกคน พอขึ้นมาแล้วพอมันจึงเห็นแล้วนะ มันย่านนะนกเนาะไปไกลๆแล้วมันย่าน เบิดทีบนี่บ่มีนกเขาอัน เขาตัวขาวๆนี่เขาตู้นี่นะ จักมันมาแต่แท้ก็คลองเอาบนเฮาเฮ็ดนาแซงอะไร เบิดทีบนี่มีแต่พังเสียงมันคันนะ เพราะว่ามันคันบ่คือหมู อาจจะบ่ออกดอก แมวกว่านี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปก่อนไปหางัวก่อน เพราะว่ามันจืดเขาได้ทุกคน มันจืดฮอดผู้เจ้าได้ มันแนมอยู่ มันหู้คือยังนี่เขาสิมาย้ายมัน ทางนั้นคุยเขาเจ้า เริ่มสิเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วได้นี่วันนี้ก็ลมมาอยู่นี่ แต่ยังบ่แห้งวันที่เช้าปลายนะแห้งขนาดทุกคนเลย เตรียมตัวบินเลยทุกคน เข้าสู่ฤดูหนาวฤดูแล้งแล้วบัดนี้ ต่อเพื่องก็เริ่มเหี่ยวแห้งแล้ว ใกล้สิอิ่มแล้วแหละ อีกบุดนก็อิ่ม มันมีหญ้าได้เล่มมันบ่คือช่วงตะกี้นะ ตะกี้เนี่ยอึดหญ้าทุกคน ตอกไก่บักแดงนี่เลย ไปจับบังลีใหญ่ก่อน มันเถื่อปลาเขาใหญ่นอนโคลอยู่ได้ทุกคนเลย ฝนมันตกดุตลอดนะ ปลามันก็เลยลงเทละเล็กเทละหน่อยก็เลยเบิดนะ แต่ละเสือมันตกขึ้นมาแล้วมันตกดุอยู่แต่มันบ่ได้ท่วมให้นานะ แต่วันนี้มันท่วมให้นาท่วมหนอง ปลามันเลยไปสองนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวสิไปจอบลงเบิ่ง น้องเสือมันมีได้พอ ตะกี้แบบนี้แหละ นานๆมาจอบเทื่อหนึ่ง พอตัวใหญ่ซ้ำมีแข่งนี่พอดีได้มุกเลยทุกคนเลย ปลามันหดบ่บอนทุกคนเอ้ย ตั้งบ่มีอะไรนี่ ปลามันลงไปแล้วหดบ่บอน น้ำมาใหม่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งทางก้นมัน เดี๋ยวมีบุกเอฟใหญ่มานอนโขลอยู่ การมีทุ่งแง่งกันเปียกโลด ถือ คำเลยทุกคน นกมันกำลังเข้ามาหานอนจอบนกนอนก่อน โอ้นี่ดิ มันบินเขาแล้ว ตัวหนึ่งมันบินเขานี่นี่ ในกุกวิกนี่ มันแนมคนเที่ยวทางเห็นบ่ เห็นอยู่พัดเนี่ย นั่นแหละ มันนอนในกกวิกนี่ เข้าหลายตัวเลยเด้ๆ บินออกมาอีกแล้วบินออกมาอีกแล้ว เด้ๆ พูนพู มันมาแต่ทิศใต้พู ทิศตะวันตกพูทุกคน มันกำลังมา มันกำลังมาทางตะวันตกพู ตัวนี้มันกาย สงสัยมันจะไปนอนแถวตีนบึ้งนี่ ตัวนี้ เดี๋ยวเมื่อก่อนทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ทุกคน พ่อเพิ่นก็มาเอานก แล้วก็เมื่อเลยนะ เพิ่นบ่ได้อยู่จนค่ำนะก็เลยบ่มีผู้เอาควายเข้านะทุกคน เอาสิเมื่อเอาควายเข้าก่อน เดี๋ยว ตอนแลงๆเราจึงมาลุ้นนำกันอีกทุกคน แต่ว่าคลิปนี้ที่จบลงอยู่นี่เลยทุกคนนะ ตอนแลงๆเราจึงสิมาเนาะพาเมื่อเอา ควายเขาก่อนเอางัวเข้าอยู่นานนี่เลยทุกคน ขอบมุกขอบใจขอบใจขอบมุกขอบใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเนาะ คอยเติมกำลังใจให้เรามาตลอดอะไรทุกคน ในเมื่อก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ มันกำลังทยอยมาทุกคน